ไม่ดังแล้วพี่เก็บเลย
ดังไหมตอนนี้ดังไหม
เดี๋ยว
เอาเดินหนีนิดนึงให้มันตัดโอเค เอาเหมือนวิ่งเลยต้องให้เร็วด้วย
พี่โต้งผ่าน
ผ่านนะ
อีกทีนี่อีกทีความแม่นยำพี่ต้องอีกทีหนึ่ง อีกทีหนึ่ง
โอเค ทีสองผ่าน
วิ่งรอบสนาม
เสียงไม่ติดนะ
ต้องวิ่งให้รอบไม่งั้นถูกตัด ผ่านครับคุณหลังผ่าน
โอ้โห รองเท้าครับดูรองเท้าเป็นหลักครับหัวหน้าทีม
รองเท้านะ
หัวหน้าทีมนะครับหัวหน้าทีม
รองเท้าแล้วขึ้นไปนะ
หัวหน้าทีม
กางเกงแล้วไปเสื้อ
เขามาที่เล่นโน้ตหรือเขามานอน
ผมเลี้ยงไม่เชื่อ
30 วินาทีทำการสตาร์ทครับ
สวนบาจาตอนเนี้ยมาวิ่งแข่งกับกูในสนามเนี่ยมา
ช็อตหักเขาจะหัก
มันไล่กูทันหรือเปล่าเหอะ
ถ้าสอนมาเนี่ย
มาเลยนะ
หักครึ่งเลยนะ
กล้าไล่กล้าโดด
20 วินาทีทำการสตาร์ทครับ
เบอร์8พี่ ช้าที่สุดแล้วพี่
10 วินาทีทำการสตาร์ทครับ
ดู body ครับดู body เบอร์8นะครับห่อด้วย
13.8 ครับ 13.5 เลยพี่มอเตอร์ สุดๆ
ไปครับ
2,000 kV ครับ
หลุดมาหนึ่งหลุดมาหนึ่ง
กว่าจะตั้งลำได้
ผู้นำครับวิชภูมิครับ ตามมาด้วยวิสรุต ตามมาด้วยคุณหลัง คุณกิตนะคุณธีรวัฒน์คุณพนัสคุณไก่นะครับ ใครไม่มีรายชื่อบ้างครับ
ผมครับอ๋อไม่เกี่ยวนะครับ
คุณนิวครับมาแล้วครับคุณอิทธิวัฒน์ครับ
เอาป๋าบอยป๋าบอยอยู่ไหน
คุณกิตนะ คุณกิตนะกับคุณปุ๊กครับไม่มีรายชื่อเข้ามา
กิตนะ
กิตนะเล่นนะ
กิตนะใช่ไหมครับ กิตนะอยู่นี่
ขับไปก่อนครับคุณกิตนะครับเดี๋ยวผมหาก่อน
อย่าโดนตรงข้อสีฟ้าเบอร์ 5ปุ๊บไม่ลงอ่ะ
โอเค คุณกิตนะขับไปเลยครับเดี๋ยวเปลี่ยนให้เป็น B10
เฮ้ยเร็ว
ต้องเป็น G10 ไม่ใช่ B10 พี่บอยขอเปลี่ยนไอ้นี่หน่อยพี่บอย
เอาหมุน
ไม่เป็นไรครับรอบไม่หายคุณกิตนาขับไปเลยครับ แต่ ผมจะไม่รู้อันดับที่แท้จริงของคุณตอนนี้นะครับเวลาผ่านไป2 นาทีครับ
โอ้โหโทษพี่ ทิมกันเองเหมือนกัน
เวลาผ่านไป2 นาทีนะครับผลตอนนี้นะครับไม่แน่นอนนะครับเป็น เพราะว่ายังไม่มีคุณกิตนาเข้ามาเกี่ยวนะครับตอนนี้
ไป
มันนับ
มีสิงโตที่ไหนล่ะ ก็วิ่งอยู่นี่ไง แต่อันนี้มันเป็น G ไง อะไรก็เขาตอนนี้เขาใช้B10อยู่ไง แต่เนี่ยมันเป็น G ไง เอ้ยจะไปดูอะไรเราก็ดูอันนี้ดิ กิตนะวิ่งเนี่ย วิ่งเนี่ยมันมีสองชื่อ
ฮะ
อย่าไปสนใจวิ่งอยู่นี่ไง
ใครเนี่ยบอยหรือบอสเนี่ย
ดูรวมๆ
ไปดิไปดิโอ้
โอเคครับเวลาผ่านไป3 นาทีนะครับ คุณหลังนะครับผู้นำคุณจิรวัฒน์นะครับ คุณพนัสนะครับคุณวิทรุตวิชภูมิคุณไก่คุณนิวนะครับ
เร็วเร็ว
คุณกิตนะนะครับ คุณอิทธิวัฒน์ครับ
เร็วโกไก่ลงมาที่
คุณหลังนะครับคุณจิรวัฒน์คุณพนัสคุณวิทรุตอยู่ในรอบที่ 5นะครับรอบนั้นอยู่ในรอบที่ 4
โอ้โหหินเม็ดเบ้อเร่ออย่างเงี้ย
อย่างนั้นเสร็จก็เขาเปิดแผ่นทัวริงต่อเลยนะ
ไหนพี่
เนี่ยที่เนี้ย
ว้า
เท็กซัสกวาดหินนะไง
เม็ดหินเบ้อเร่อพี่บอย
เวลาผ่านไป3 นาทีครึ่งครับ
ย่องครับย่องครับ
ผู้นำยังเป็นคุณหลังครับ6 รอบคุณจิรวัฒน์6 รอบคุณมนัส6 รอบวิศรุต6 รอบ คุณนิวคุณกิตนะคุณไก่ครับ5 รอบวิชภูมิ5 รอบ อิทธิวัฒน์5 รอบ เราผ่านไป4 นาทีครับ
มาเช้า
โอ๊ตเหยียบไอ้ไก่ให้ดูหน่อยโอ๊ตเหยียบพี่ไก่ให้ดูหน่อย
ไม่ทันไม่ทัน โอ้
อยู่ในรอบที่6ทุกท่านนะครับ คุณหลังในรอบที่7ครับ คุณวิศรุตรอบที่7พนัสรอบที่7จิรวัฒน์รอบที่7ครับ นอกนั้นรอบที่6ครับ4 นาทีครึ่งครับ อีก30 วินาที
ไหนอีกรอบครับ
วิสรุตนะครับขึ้นมาเป็นผู้นำนะครับคุณพนัสนะครับอันดับที่2คุณจิรวัฒน์อันดับที่
เร็วเร็ว
2นะครับคุณพนัสอันดับที่3จิรวัฒน์อันดับที่4คุณหลังครับ เวลาหมดแล้วนะครับเริ่มสุก
บอยโดดอย่างนี้บอย
ฟินิชกันแล้ว คุณนิว finish ครับ คุณมนัส finish ครับ คุณหลัง finish ครับ เหลือคุณจิรวัฒน์คนเดียวครับกับคุณอิทธิวัฒน์
ไปนัดไป